มีฝาครอบนะครับ สวัสดีครับเพื่อนๆ สวัสดีครับท่านผู้ชม วันนี้จะเสนอเครื่องพันลวดทองแดงนะครับ เวอร์ชันสามนะครับ ใช้มอเตอร์ 775 ครับ แล้วก็ สายพาน แล้วก็เฟืองนะครับ เริ่มจากตรงนี้เลย เพราะว่าอย่างอื่นเหมือนกันหมดวงจรเหมือนเดิมนะครับ เริ่มจากตรงนี้ โอเค ใช้ Powersupply นะครับ สิบสอง โวลต์นะครับ ตัวนี้ ห้า แอมป์นะครับ เพื่อขับมอเตอร์และวงจรนะครับ โอเคไปต่อกันเลย วงจรนะครับ ประกอบเสร็จแล้วใช้ Sensor หนึ่งตัวนะครับ อัปเดตล่าสุดใช้ Sensor เพียงตัวเดียว วงจรก็ ไม่ใหญ่มากครับ เป็นวงจรนับค่าย Microchip ครับ จะใส่กล่องอเนกประสงค์นะครับ ตรงนี้ เจาะรูแล้วก็ใส่วงจรเข้าไป ล็อกวงจรเข้าไปในกล่องนะครับ กล่องอเนกประสงค์ แล้วก็รุ่นนี้จะมีโมดูลปรับความเร็วมอเตอร์นะครับ จะใส่เข้าไปด้วยนะครับ ประกอบวงจรเข้าไปนะครับ แล้วก็โมดูลยึดแผงวงจรเข้ากับกล่อง ยึดแผงโมดูลเข้ากับกล่องนะครับ แล้วเดินสายนะครับ เดินสายมาที่มอเตอร์นะครับ มีฝาครอบนะครับ ฝาครอบตัวมูเล่นะครับ เป็นใสๆโชว์ให้เห็นนะครับ ตั้งค่าได้ อิสระนะครับ ชอบกด Subscribe ใช่กดแชร์ ถ้าแค่กดกระดิ่ง พบกันใหม่คลิปหน้า คลิปนี้สวัสดีครับ เรายกเลิกกลางคันได้นะครับ กด stop ครับ จำค่าเดิมด้วยนะครับ ครั้งล่าสุดที่ตั้งไว้นะครับ
หัวหน้า ผมเจอโทรศัพท์อะ
ได้ยังไงกัน ผมนึกว่าแค่ช่วยตัวประกันธรรมดา